คุณมันไม่สิ้นหวังหรอกเว้ย เอาจริง คือเราไม่เคยรู้สึกเลยนะว่าแบบว่าคนที่แบบผ่านการแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวมาแล้ว แล้วมีลูกมาด้วยอีกคนหนึ่งดูการกลับไปเดทใหม่เป็นเรื่องสิ้นหวัง แต่เราเข้าใจว่าหลายคนเราก็ไม่เคยผ่านจุดนั้น โอเค เราอาจจะพูดได้พูดแทนคุณไม่ได้หรอกว่าคุณรู้สึกยังไง แต่เราคิดว่าจริง ๆ แล้วอะไม่ว่าคุณจะแบบผ่านประสบการณ์ความรักที่แย่มากี่ครั้งคุณก็สามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละจะต้องแบบอย่าแบบอย่าไปแบบตั้งความหวังกับมันมากว่า คือเราเข้าใจอ่ะคนผิดหวังอย่างเราเองเนี้ยตอนเราเลิกกับแฟนที่แบบคบกันมานานๆอย่างเงี้ยการไปเดทครั้งใหม่ อันนี้ขนาดเรายังไม่มีลูกนะ การไปเดทครั้งใหม่เราก็ยังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยฉันหวังว่าคนนี้มันต้องดีมันต้องไม่เลวเหมือนไอ้ห่านั่นเว้ยอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่บางทีมันก็ทำให้เราแบบ เกินไปคือพุ่งเกินเกินความจำเป็นไปอ่ะเคยดูหนังเรื่อง Hitch ปะเอ่อ Will Smith ที่แบบเป็นเดทด็อกเตอร์ไปหาดูซะ อันนี้เป็นแบบหนังตลกที่คุณควรดู คือเขาบอกว่าเหมือนแบบมันต้องเป็นการแบบว่าต่างคนต่างแบบพุ่งเข้ามาหากันนะไม่ใช่แบบเราไปแบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ดู desperate อะแบบนั้นมันก็ดู desperate ดูสิ้นหวังใช่ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการวางตัวมั้ง เรารู้สึกว่าเหมือนแบบโอเค คุณพูดเรื่องครอบครัวของคุณหรือว่าเรื่องลูกของคุณอย่าง casual ขนาดไหน เรามองว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น conversation ได้ แล้วมันก็จะทำให้คุณสามารถสกรีนคนที่ดีและไม่ดีเข้ามาได้ค่อนข้างชัดเจนเลย ไม่อยากให้ปิดบังนึกออกปะเราว่าการปิดบังว่าตัวเองเคยแบบมีลูกมาหรือผ่านการมีครอบครัวมา เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดสมมุติคุณเจอคนดีแล้วเขามารู้ที่หลังอ่ะเขาก็จะ fail ไปเลยนึกออกปะก็บอกกันตั้งแต่แรกแต่ว่าโอเค อาจจะยังไม่ต้องเล่าเอออีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเล่าปัญหาชีวิตทั้งหมดให้เดทฟังโอเคปะเขาไม่ใช่แบบจิตแพทย์ของคุณเนาะไม่ใช่แบบเริ่มปุ๊บเดทปุ๊บก็เล่าเลยเนี่ยนะผู้ชายคนที่ฉันคบคนที่แล้วเนี่ยนะมันเป็นอย่างงี้อย่างงี้งี้ฉันน่ะก็เลยทำกับมันแบบนี้นี่นี่มันได้เหี้ยมากเลยอะไรเงี้ยก็แบบนี่จะมาพร้อมกับการกินเหล้าข้อที่สองเมื่อกี้เข้าใจใช่ไหมคืออย่าเพิ่งไปบอกหมด อาจจะวิธีการพูดอะเราว่าความความสิ้นหวัง desperate หรือไม่ desperate มันขึ้นอยู่กับวิธีเล่าเรื่อง ถ้าคุณทำให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไม่ได้ desperate อะวิธีการเล่าอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีเพื่อนที่ก็อย่างเงี้ยมีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแต่งงานมาแล้วมีลูกมาแล้วแล้วเริ่มกลับไปเดทใหม่อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออแบบเรากับสามีเก่าแบบเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยคือเออเรื่อง detail อะไรเราแบบเรายังไม่ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น เราก็ยังไม่เล่าแล้วกันเนอะแต่เราเราเข้ากันไม่ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออแต่เรารักลูกเราก็อยากให้ลูกอยู่กับเราอะไรเงี้ยเออเราก็ happy ดีแล้วก็คุณก็เล่าเรื่องคุณกับลูกพอสมควรพอประมาณ แล้วเปิดโอกาสให้ผู้ชายเขาได้เล่าเรื่องของเขาด้วย อันนี้เป็นอีกเรื่องหลักหนึ่งที่อยากจะแนะนำบางทีผู้หญิงอะรู้สึกถ้าสมมติผู้ชายมาเดทกับเราแล้วผู้ชายเป็นผู้ชายเงียบอะชนีจะเมาเมาเมาไม่ให้มันเกิดแบบ dead air นึกออกปะคำว่า dead air เป็นคำศัพท์วงการบันเทิงที่แปลว่าเงียบมากคือแบบ ผีเดินผ่านกากระอวนแบบเหมือนแบบซึ่งแบบไม่ดีไม่ได้ เดทก็ dead air ไม่ได้จริงๆคือแต่ในแง่ที่ว่าอย่าไปแบบอย่าไปเยอะเกินไปเหมือนแบบเห็นผู้ชายนั่งแบบอ้าวแล้วเป็นยังไงดูดูดูนี้เรานะเป็นคนแบบนี้ดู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 ผู้ชายแบบ ไม่มีช่องให้เข้า การถาม-ตอบอะก็ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนแบบพูดคุยกันให้เขาได้เล่าเรื่องของเขาบ้าง เราเล่าเรื่องของเราอะแล้วคุณล่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือมันต้องเปิดโอกาสให้พูดบ้างไม่งั้นเขาจะเรียนรู้เราฝั่งเดียวแต่เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องอะไรของเขามากเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้ว่าห้ามไม่ได้ แต่หยุดไปเผือกโซเชียลมีเดียของเขา ในขณะที่ยังไม่ทันได้เป็นอะไรกันมากนะ เข้าไปดูได้ว่าอ่ะผู้ชายคนนี้มีเป็นยังไงไลฟ์สไตล์เป็นยังไงท่องเที่ยวกับเพื่อนเอ๊ะ hang out กับกลุ่มไหนอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เข้าไปดูชนิดแบบแกเขาเพิ่ง follow คนนี้เว้ยแล้วเขาก็กดไลค์คนนี้หนักมากแล้วก็แบบจริงๆแล้วเขาอ่ะไม่มีความจำเป็นต้องไป follow อันนี้นะเว้ยแต่เขา follow เพราะฉะนั้นเขาจะต้องคบใครกลุ่มนี้แน่เลยแก เป็นเชอร์ล็อกโฮมมะเนี่ยใจเย็นๆก่อนไม่แต่จริงๆผู้หญิงอ่ะมันมี sense ของความเผือกเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว ไม่ต้องคนที่เราเดทก็ได้เรื่องของชาวบ้านก็ได้ เริ่มเห็นใครเขามีความรักหรือข่าวบันเทิงหรืออะไรเราก็จะเริ่มไล่ไปอ่ะนางสาวกอกับนายกอนายขอมีความสัมพันธ์กัน เราก็จะเริ่มดูนางสาวกอก่อนแล้วก็ไล่ feed ลงไป เรื่องในอดีตของนางสาวกอให้จบก่อน อุ๊ยเขาเคยถ่ายรูปกับคนนี้ ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วล่ะ อีผูกเรื่องเนี่ยชะนีเก่งมากชะนีเก่ง ผูกเรื่องเก่งกว่าผูกเชือกรองเท้าตัวเองอีกอะคือแบบแล้วใช้เวลากลางคืนก่อนนอนเนี่ยได้ดีมากบริหารมาร์กหน้าไหมแล้วนอนดื่มวีต้าแล้วไปนอนซะอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่แบบ หยุดมันไม่ช่วยอะไร อย่าไป obsess กับมันลองรู้จักคนด้วยการสนทนาต่อหน้าบ้าง นั่นคือสมัยก่อนเขาเดทกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เขานัดบอดอะเคยเข้าใจคำว่านัดบอดปะอยู่ดีมาเจอกันไม่เคยเห็นรูปมาก่อน ไม่เคยมีการแต่งรูป สามสิบหก แอป หน้าจริงคือหน้าจริงเนาะเมื่อก่อนคือคุยโทรศัพท์บ้าน ไม่มีแบบวิดีโอคอลต้องนัดเวลารับโทรศัพท์ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จับได้อะไรเงี้ยคือเข้าใจปะบางทีเรื่องเหล่านั้นน่ะมันก็เป็นมันก็เป็น old fashion way ที่ไม่ได้แย่จนเกินไป ก็เปิดใจหน่อย เปิดใจให้กว้าง หยุดเผือกเรื่องของเขาและแฟนเก่า อยู่กับปัจจุบันลูกอยู่กับปัจจุบันเอออู้เรื่องแม่ไม้ไปได้ไกลไม่แต่จริงๆไม่ผิดไม่ผิดแม่ไม้พ่อไม้ไปเดทเลย ถ้าลูกโอเค